เศรษฐกิจวินาทีนี้ชาว Underdog จะสู้หรือหนี พี่อยากให้เราคิดอีกทีลองฟัดด้วยครีเอทีฟต้นทุนน้อยที่สุด ธุรกิจขนาดเล็กเรานะฮะ ทั้งเสียเปรียบเจ้าใหญ่ในทุกประตูแน่นอนนะครับ เงินน้อยกว่าโอกาสน้อยกว่าทีมเล็กกว่า เหมือนกับว่าจะบอกว่าโลกอ่ะไม่มีความเท่าเทียม แต่รู้ไหมฮะ ในมุมมองของพี่นะ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เท่าเทียมกันได้ มันคือเรื่องของ creativity ของอยู่ในอากาศครับ เข้ามาในสมองกลั่นกรองเป็นไอเดีย ไม่ต้องเสียเงินนะครับ ธุรกิจขนาดเล็กเรามาลองมองดูสิครับว่าเราจะสร้างความแตกต่างได้ยังไง โดยไม่ใช้เงิน เศรษฐกิจแบบนี้พี่แนะนำให้สู้ด้วยความคิดครับ ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ มีแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับ ชื่อว่าน้ำหอม Scentbird นี่เป็นตัวอย่างที่พี่ยกมาให้ดูเลยว่าเขาสามารถที่จะสร้างความแตกต่างได้ด้วยการใช้ไอเดียนะครับ ไม่ได้ใช้เทคโนโลยี ไม่ได้ใช้การทุ่มงานโฆษณา แล้วก็ไม่ได้ใช้พรีเซนเตอร์หรือไม่ได้ใช้อะไรที่มันเหนือชั้น แปลว่าคุณก็ทำได้ เพียงแต่ต้องใช้ความคิดกับมัน น้ำหอม Scentbird เนี่ยนะฮะเป็นเจ้าหนึ่งที่ก็เหมือนน้ำหอมปกติ เพียงแต่ว่าเขาคิดครีเอทีฟวิธีการเสิร์ฟสินค้าแบบใหม่นะครับ ก็คือสามารถที่จะเป็นรายเดือนเหมือนกับ Subscribe แหละครับ และสามารถที่จะเปลี่ยนกลิ่นได้ ทดลองได้ว่ากลิ่นนี้เหมาะกับเราหรือเปล่า หรือทดลองกลิ่นใหม่ๆ ได้ตลอดเวลา ไม่ต้องไปลงทุนซื้อขวดใหม่ แล้วยังสามารถรู้ได้ว่ากลิ่นไหนเนี่ยมันเหมาะกับตัวเราจริงๆ เวลาคุณไปซื้อน้ำหอมเราไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็ฉีดแป๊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 ดแล้วก็ดมใช่ไหมฮะ มันก็โอเค แต่ตอนนั้นอ่ะมันไม่ได้บวกอุณหภูมิร่างกาย มันไม่ได้บวกคุณออกไปข้างนอกแล้วกลิ่นมันจะเปลี่ยนแปลงยังไง Scentbird คิดวิธีใหม่เพื่อจะ service ลูกค้าได้ดีที่สุด และผลลัพธ์คืออะไร เป็นแบรนด์ที่แตกต่าง สร้างความโดดเด่นได้ สู้เจ้าใหญ่ได้ แล้วลองดูธุรกิจของเราซิว่า โลกไม่เท่าเทียมกันจริงหรือเปล่า โลกเท่าเทียมกันได้ด้วย creativity ครับ มอง business ของคุณแล้วงัด creative ใช้กับมัน โดยที่อย่าใช้เงินแก้ปัญหาครับสำหรับเรื่องตรงนี้เราก็มีการสอนกันในคลาส Fast Track รุ่น 9 เป็นคลาสที่ออกแบบเพื่อให้คุณใช้ creativity สร้างความแตกต่างให้แบรนด์ขนาดเล็กของคุณ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินแก้ปัญหา เราใช้ความคิดครับ จาก Scentbird เนี่ยฮะตรงกับหลักการที่เราสอนกันในคลาส Fast Track เลยครับ เราจะจับ business ของคุณนะฮะแยก layer ออกมา ให้มีหลาย track เปรียบเหมือนน้ำหอม Scentbird เนี่ยฮะน้ำหอมเหมือนกัน คุณแตกต่างได้ด้วยวิธีอะไร มีหลายปุ่มให้ปรับจูน ตรงนี้แหละครับ คือ Key Success ที่เราสอนกันในคลาสครับ มีหลายจุดที่คุณสามารถสร้างความแตกต่างได้ในมิติที่คาดไม่ถึง สอนกันมา 8 รุ่นแล้วนะฮะ ลูกศิษย์ที่เรียนรู้ไปเนี่ยก็จะไปพัฒนาธุรกิจของตัวเอง จากที่ไม่มองว่ามันต่าง ก็สามารถทำให้มันต่างได้สำหรับนักธุรกิจหรือ SME นะฮะหรือแม้แต่คุณไม่มีธุรกิจเลย คุณเป็นนักการตลาดหรือคุณอยากทำ personal brand คุณหาความแตกต่างไม่ได้ คุณคิดว่าคุณสู้ใครเขาก็ไม่ได้ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคุณมองดีๆนะฮะฟัดกันด้วยความคิดพิชิตกันด้วยไอเดียนะครับ และสร้างสรรค์มันให้แตกต่างครับ
สนใจความรู้ดีๆ หรือคอร์สเรียน ทักมาที่ inbox ได้เลยค่ะ